ส่วนเรื่องอาหารเรื่องอะไรถ้าสมมติอาหารที่นี่มันไม่ชอบมันไม่พอกินหรือว่ามันไม่ถูกใจ
จัดใหม่เลย
เดี๋ยวพี่จัดสั่งตรงมาจากอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์
เข้าแล้วแหละ
เพราะว่าไวน์ที่พี่ดื่มเนี่ยขวดขวดหนึ่งประมาณสี่ห้าแสนนะพี่ไม่ได้ดื่มไวน์แบบว่าธรรมดานะเพราะว่าไวน์ที่พี่ดื่มขวดละพันพี่ดื่มไม่ได้
หน่อย
จอยมา
ฮะ
จอยมา
ใครนะ
จอยมา
ไอ้แกง ไอ้เหี้ยแกง
อะไร
มึงมาทำอะไรเนี่ย
มันต้มอ่างให้เขาอ่างมันรั่ว
กูว่าหัวมึงอาจจะรั่ว
อ่างมันรั่ว
หัวมึงอาจจะรั่ว
อ่างมันรั่วจริงๆก็อ่างมันน้ำมันไม่ไหลเมื่อกี้เนี้ยก็บอกบอกเขาอยู่แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวพี่รีบซ่อมให้แล้วเดี๋ยวพี่พี่มากับเมียนะเมื่อกี้เนี้ยเมียพี่ไม่มีเมียพี่ไม่มี พี่โสดพี่โสดเลยพี่ก็บอกแล้วบอกว่าพี่มากับเมียพี่มีเมียแล้วนะเมียพี่นอนอยู่ข้างบนเดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปดูแลเมียเมื่อกี้พี่ก็บอก
มีคนถามว่าทำไมชอบแต่งหน้า พอดีแต่งที่ขาแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ
อ่ะสอนหน่อยดิเล่นยังไงอ่ะ
ดู
อ่ะ
แล้วจับ
เอออ่ะ
มันจะยากตรงไหนน่ะ
โอ้โหโคตรง่ายเลย ง่ายเกิน ง่ายง่ายง่ายเกิน
เอาลองดูดิ
มา
เอาไป ว่าบอกอุลาอุจะบัง เฮ้ยเดือนใหม่แน่ดูนะ
จบ
เฮ้ย ไม่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
จบ
ไม่ใช่
จบมันได้สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนน้องๆหนูๆที่อยากออกกำลังกายหรือว่าอยากเตะเป้าหรือว่าอยากต่อยเป้านะฮะ วันนี้พี่จะมาโชว์เบิ้ลแข้งร้อยทีนะฮะเพราะว่า พี่เนี่ยไม่ได้เตะนานนะ ไปติดตามนะครับ มา เฮ้ย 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 ยังไม่ครบเลยยังขาดอีกเจ็ดสิบเลยเนี่ย ฮะ
พอเหอะ
ฮะ
พอเหอะ
ยังขาดอีกเจ็ดสิบเลยได้สามสิบ
ไปนอน
ฮะ
ไปนอน
เออไหวเชื่อดิ พี่เตะได้เป็นร้อย
โอ้โห
จริง
ทำห้าวจริงๆเราเนี่ย
โอ้ เตะได้เป็นร้อยมึงยังจะถ่ายกูอีกเนี่ย ฮะ
ซึ่ง ผิดเลย
ฮะ
ไม่กลง
หมิวกะเพราอะไรหมูใช่ไหม
เก่งถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่
ว่าแล้วทำไมแสดงดีจัง